เทียบกับเดือนตุลาคม
ต้านกระแสสังคมไม่ไหว กองทัพเรือยอมถอยโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำจากประเทศจีน และถือเป็นการถอยติดต่อกันเป็นปีที่สาม แม้เดิมทีคาดหวังการเจรจากับจีน เป็นผลที่ต้องจ่ายงบประมาณก้อนแรก หนึ่งในยี่สิบ หรือ เก้าร้อย ล้านบาท จากวงเงินตามโครงการ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท แต่ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจะถอยออกจากแผนจัดซื้อตามงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งรัฐมนตรี สส ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน รวมถึงกระแสสังคม ออกมาแสดงปฏิกิริยาต่อต้าน ไม่เห็นด้วย ก่อนมีคำสั่งให้ถอยโครงการจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และตามแผนกองทัพเรือมีการตั้งของงบประมาณผูกพันใหม่ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท จัดซื้อโดรนในภารกิจรักษาความมั่นคงตามแนวชายทะเล และอีก สามร้อย ล้านบาท จัดหาระบบสื่อสารควบคุมเรือดำน้ำ จัดหารถยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ส่วนงบประมาณผูกพันเดิม ห้า โครงการ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท และต้องจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ขณะที่กองทัพบกตั้งงบประมาณผูกพันใหม่ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท และต้องจ่ายภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท อาทิโครงการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ รถถังขนาดกลาง รถหัวลากขนส่งยุทโธปกรณ์ ขนาด หกสิบ ตัน การจัดหาระบบควบคุมการยิงของรถถัง เอ็ม หกสิบ และเฮลิคอปเตอร์แบบโจมตี ส่วนงบประมาณผูกพันเดิมจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สิบ โครงการ วงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และตามสัญญาซื้อขายต้องจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าพันยี่สิบ ล้านบาท อาทิโครงการจัดซื้อเครื่องบินลำเลียงขนาดกลาง จัดหาเฮลิคอปเตอร์แบบใช้งานทั่วไป ยานเกราะสไตรเกอร์ รถถัง วี ที โฟร์ และสะพานยุทธวิธี ขณะที่กองทัพอากาศแม้ไม่ได้ตั้งงบประมาณใหม่ แต่ยังคงมีผูกพันค้างเก่า สิบ โครงการ รวม หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท และต้องจ่ายคืนในปีนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท อาทิเครื่องบินฝึก เครื่องบินโจมตีขนาดเบา และโครงการพัฒนาปฏิบัติการในห้วงอวกาศ พร้อม สาม โครงการใหม่ คือโครงการพัฒนาการป้องกันฐานที่ตั้งทางอากาศ โครงการพัฒนาปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศ และโครงการจัดหาทดแทนวิทยุพื้นดินอากาศ รวมไปถึงโครงการผูกพันตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สิบห้า โครงการ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และต้องจ่ายในปีนี้ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท อาทิการปรับเครื่องบินกริพเพน เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินโจมตีขนาดเบา เครื่องบินขับไล่ฝึก ที ห้าสิบ ที เอช และเครื่องบินอัลฟาเจ็ต ทั้งนี้โครงการจัดซื้อแบบปีเดียว ที่ส่วนใหญ่เป็นการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางทหาร เสื้อเกราะและกระสุนยาง โดยกองทัพบกตั้งงบไว้ สี่พันแปดร้อย ล้านบาท กองทัพเรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท และกองทัพอากาศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และตามแผนการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพได้ตั้งงบประมาณไว้ที่ร้อยละ ยี่สิบ ของโครงการทั้งหมด